เค้กงาดำเจสูตรนึ่ง ทานตอนอุ่นๆ บอกเลยว่านุ่มมาก
ก่อนอื่นเราก็มาคั่วงาดำกันก่อน ใช้งาดำทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำมาคั่วด้วยไฟอ่อน ผัดไปมาเรื่อยๆ จนงาแห้งแล้วก็ส่งกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็นำไปบดได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้ครกในการบดนะคะ ก็จะตำให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับใครที่มีเครื่องปั่นเล็กๆนะคะ ก็สามารถนำไปเข้าเครื่องปั่นได้นะคะ เสร็จแล้วเรามาผสมตัว batter กันเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 70 กรัม
ตามด้วยนมถั่วเหลืองแลคตาซอยสูตรเจ 100 ml
เราจะคนให้น้ำตาลละลายก่อน เสร็จแล้วก็ร่อนตัวแป้งลงไปค่ะ ใช้แป้งเค้กทั้งหมด 110 กรัม ตามด้วยผงฟู 2 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยงาดำคั่วที่เราบดไว้เมื่อกี้นะคะ ได้แล้วเราก็จะตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้ง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันถั่วเหลืองลงไปก็ได้นะคะจำนวน 25 กรัม ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วก็นำ batter ไปใส่ถุงบีบแล้วก็หยอดลงพิมพ์ได้เลยนะคะสำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เบอร์ 1612 นะคะ ก็จะเล็กหน่อยค่ะ ก็ใส่ batter ประมาณ3ส่วน4ของพิมพ์ 1 สูตรก็จะได้ทั้งหมด 26 ถ้วยค่ะ จากนี้ก็นำมานึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา 10 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุก
เสร็จแล้วก็เอาออกจากพิมพ์แล้วจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทานตอนอุ่นๆ เนื้อขนมจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ